สวัสดีครับและยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่องของเรา วันนี้ผมมาจะพาทุกท่านไปเจาะลึกหนึ่งในข่าวใหญ่ที่กำลังเป็นกระแสไม่เพียงแต่ในประเทศไทย แต่ยังเป็นที่จับตามองไปทั่วทั้งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และแม้กระทั่งประเทศมหาอำนาจทั่วโลกก็กำลังวิเคราะห์กันอย่างจริงจัง นั่นก็คือเรื่องที่ประเทศไทยได้รับเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ล่าสุดจากจีน หรือที่เรารู้จักกันในชื่อว่าเฉิงดู J10C ซึ่งในตอนนี้ถือเป็นก้าวสำคัญของกองทัพอากาศไทยที่กำลังมองหาทางเลือกใหม่ในการเสริมสร้างขีดความสามารถทางอากาศ หลังจากที่โครงการจัดหา F-35 จากสหรัฐอเมริกามีความไม่แน่นอนสูงและยังเผชิญกับข้อจำกัดทางด้านการเมืองและยุทธศาสตร์ เครื่องบินขับไล่ J10C หรือที่บางคนเรียกว่า Vigorous Dragon นั้นเป็นรุ่นปรับปรุงล่าสุดในตระกูล J10 ของจีนจุดเด่นหลักคือการติดตั้งเรดาร์ AESA รุ่นใหม่ที่มีความสามารถในการตรวจจับและติดตามเป้าหมายได้ไกลและแม่นยำมากขึ้น ระบบอาวุธที่รองรับขีปนาวุธอากาศสู่อากาศรุ่น PL-15 ซึ่งมีระยะยิงไกลกว่า 200 กิโลเมตรและยังสามารถยิงขีปนาวุธพิสัยใกล้อย่าง PL-10 ที่ใช้ระบบเซ็นเซอร์อินฟราเรดขั้นสูงได้อีกด้วย นอกจากนี้ J10C ยังได้รับการปรับปรุงเรื่องการลดการสะท้อนคลื่นเรดาร์หรือที่เรียกว่า RCS Reduction เพื่อทำให้มีคุณสมบัติคล้ายเครื่องบินล่องหนในระดับหนึ่ง ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่เครื่องบินล่องหนเต็มรูปแบบเหมือน F-35 แต่ก็ถือว่าเป็นความก้าวหน้าที่สำคัญสำหรับกองทัพอากาศไทย เมื่อพูดถึงสมรรถนะ J10C ใช้เครื่องยนต์รุ่น WS-10B ที่พัฒนาขึ้นเองในประเทศจีนซึ่งมีกำลังขับสูงถึงประมาณ 13,200 กิโลกรัมทำให้สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ถึงแมค 2 หรือกว่านั้นและมีพิสัยการบินประมาณ 1,850 กิโลเมตรถ้าไม่ติดถังเชื้อเพลิงเสริม ส่วนรัศมีการรบจริงอยู่ที่ราว 550-700 กิโลเมตรขึ้นอยู่กับอาวุธและภารกิจที่บรรทุกสำหรับกองทัพอากาศไทยสมรรถนะเหล่านี้ถือว่าเพียงพอต่อการปฏิบัติการในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และยังเหมาะสมกับการปกป้องน่านฟ้าไทยรวมถึงการทำภารกิจสนับสนุนทางยุทธศาสตร์ในอนาคต อีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้ J10C น่าสนใจสำหรับประเทศไทยคือเรื่องราคา หากเปรียบเทียบกับ F-16V รุ่นล่าสุดหรือแม้แต่ Gripen E F ของสวีเดนราคาของ J10C ถูกกว่ามากโดยมีการคาดการณ์ว่าราคาต่อลำอยู่ที่ราว 40-45 ล้านดอลลาร์ในขณะที่ Gripen E มีราคาใกล้เคียง 85 ล้านดอลลาร์และ F-35 นั้นสูงกว่า 100 ล้านดอลลาร์ขึ้นไปถ้ามองในมุมคุ้มค่า J10C ให้สมรรถนะในระดับที่ใกล้เคียงกับเครื่องบิน Generation 4.5 บวกของชาติตะวันตกแต่มีราคาที่ถูกกว่ามากเกือบครึ่งหนึ่งนี่คือเหตุผลหลักที่ทำให้หลายประเทศกำลังพิจารณาหรือแม้แต่จัดหา J10C เข้าประจำการไม่ว่าจะเป็นปากีสถานที่ใช้ชื่อว่า JF-17 Block III ซึ่งใช้ระบบใกล้เคียงกันหรือประเทศในเอเชียที่กำลังหันมามองทางเลือกจากจีนมากขึ้น สำหรับประเทศไทยการได้ J10C มาประจำการ 10 ลำในล็อตแรกนี้ถือเป็นการทดสอบความน่าเชื่อถือและความเข้ากันได้กับระบบอาวุธที่กองทัพอากาศไทยมีอยู่เดิม ปัจจุบันไทยใช้งานเครื่องบิน Gripen C B ที่มีสมรรถนะสูงมากเช่นกันและยังมี F-16A B ที่ผ่านการปรับปรุงมาหลายครั้ง การนำ J10C เข้ามาเสริมจึงเป็นเหมือนการเปิดประตูไปสู่ยุคใหม่ที่ไทยอาจจะเลือกหันไปพึ่งพาเทคโนโลยีจากจีนมากกว่าตะวันตก และถ้าหากผลการทดสอบเป็นที่น่าพอใจ ก็มีโอกาสสูงที่กองทัพอากาศไทยจะสั่งซื้อเพิ่มอีกจำนวนมากในอนาคต หลายคนอาจสงสัยว่าแล้วการบำรุงรักษาและค่าใช้จ่ายระยะยาวว่าจะเป็นอย่างไร ข้อเท็จจริงก็คือจีนมีนโยบายสนับสนุนประเทศคู่ค้าในด้านการถ่ายโอนเทคโนโลยีและการจัดหาชิ้นส่วนทดแทนที่มีราคาถูกกว่ามาตรฐานของอเมริกาหรือยุโรป ดังนั้นในแง่การซ่อมบำรุง J10C อาจจะมีความได้เปรียบมากกว่าโดยเฉพาะหากไทยมีความร่วมมือเชิงลึกกับจีนในการตั้งศูนย์ซ่อมบำรุงในประเทศ เรื่องที่หลายประเทศกังวลคือความน่าเชื่อถือของเครื่องยนต์จีน เนื่องจากก่อนหน้านี้มีเสียงวิจารณ์ว่าเครื่องยนต์ WS-10 มีอายุการใช้งานสั้นและยังไม่เสถียรเท่าของรัสเซียหรืออเมริกา แต่ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาจีนได้ปรับปรุงจน WS-10B และ WS-10C มีประสิทธิภาพที่ดีขึ้นอย่างมาก และปากีสถานเองก็ใช้งานได้จริงในเชิงรบโดยไม่มีปัญหาร้ายแรง ซึ่งกองทัพอากาศไทยก็คงจะจับตามองและทดสอบอย่างเข้มงวดเช่นกัน ในเชิงสมรรถนะทางการรบ J10C สามารถบรรทุกอาวุธได้มากถึง 11 จุดแขวนรองรับทั้งขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ ขีปนาวุธอากาศสู่พื้นและระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์หรือ GPS ซึ่งทำให้มันมีความยืดหยุ่นสูงในการปฏิบัติภารกิจ ไม่ว่าจะเป็นการสกัดกั้นทางอากาศ การโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดินหรือการโจมตีเรือรบในทะเลจุดนี้ถือว่าเหมาะกับประเทศไทยที่ต้องรับมือทั้งภารกิจป้องกันน่านฟ้าและการคุ้มครองผลประโยชน์ทางทะเล เมื่อพูดถึงราคาและความคุ้มค่าเราต้องไม่ลืมว่าจีนอาจเสนอแพ็กเกจที่รวมถึงการฝึกนักบิน การจัดหาอาวุธครบชุดและแม้แต่การสนับสนุนด้านเทคนิคระยะยาว ซึ่งหากเปรียบกับการซื้อจากอเมริกาหรือยุโรป ที่นอกจากค่าตัวเครื่องแพงแล้ว ยังมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมอีกมหาศาล การตัดสินใจของกองทัพอากาศไทยจึงไม่ใช่เพียงเรื่องของสมรรถนะ แต่ยังเป็นเรื่องของงบประมาณและนโยบายต่างประเทศที่ต้องการสร้างสมดุลด้วย การเลือก J10C ยังสะท้อนให้เห็นถึงความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นขึ้นระหว่างไทยกับจีนในเชิงยุทธศาสตร์ นี่ไม่ใช่เพียงการซื้อขายอาวุธ แต่ยังเป็นการส่งสัญญาณทางการเมืองต่อภูมิภาคและต่อประเทศมหาอำนาจว่าไทยกำลังเปิดกว้างและพร้อมจะร่วมมือกับจีนมากขึ้นในด้านความมั่นคงทางทหาร ในแง่จิตวิทยาและการเมืองระหว่างประเทศ การที่ไทยได้รับเครื่องบิน J10C ฟรีหรือในราคาพิเศษถือเป็นการแสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นและความไว้เนื้อเชื่อใจจากจีน ซึ่งแน่นอนว่าจะทำให้ประเทศคู่แข่งในภูมิภาครวมทั้งสหรัฐอเมริกาต้องหันมาจับตามองอย่างใกล้ชิด เพราะการเปลี่ยนสมดุลเช่นนี้อาจมีผลต่อการจัดเรียงกำลังทางทหารในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทั้งหมด สุดท้ายนี้หากถามว่าการเลือก J10C ของกองทัพอากาศไทยเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องหรือไม่ คำตอบอาจต้องขึ้นอยู่กับการพิสูจน์ในสนามจริง แต่จากข้อมูลที่เรามีในตอนนี้ J10C ถือว่าเป็นทางเลือกที่คุ้มค่ามีสมรรถนะสูงทันสมัยและยังช่วยสร้างทางเลือกใหม่ให้ไทยไม่ต้องพึ่งพาชาติตะวันตกเพียงฝ่ายเดียว ถ้าไทยสามารถผสมผสานการใช้งาน J10C เข้ากับระบบที่มีอยู่ได้อย่างลงตัว ก็จะทำให้กองทัพอากาศไทยก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ที่มีศักยภาพและยืดหยุ่นมากยิ่งขึ้น ทั้งหมดนี้คือการรีวิวเชิงลึกของ J10C เครื่องบินขับไล่ที่กำลังเป็นหัวข้อร้อนแรงที่สุดในประเทศไทยและในภูมิภาคตอนนี้ สมรรถนะราคาความคุ้มค่าและความหมายเชิงยุทธศาสตร์เราคงต้องติดตามกันต่อไปว่ากองทัพอากาศไทยจะใช้โอกาสครั้งนี้อย่างไรในการสร้างพลังทางอากาศที่แข็งแกร่งขึ้น และในอนาคตเราอาจได้เห็น J10C จำนวนมากขึ้นบินอยู่บนท้องฟ้าของประเทศไทย ได้รับการปรับปรุงเรื่องการลดการสะท้อนคลื่นเรดาร์หรือที่เรียกว่า RCS Reduction เพื่อทำให้มีคุณสมบัติคล้ายเครื่องบินล่องหนในระดับหนึ่ง ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่เครื่องบินล่องหนเต็มรูปแบบเหมือน F-35 แต่ก็ถือว่าเป็นความก้าวหน้าที่สำคัญสำหรับกองทัพอากาศไทย เมื่อพูดถึงสมรรถนะ J10C ใช้เครื่องยนต์รุ่น WS-10B ที่พัฒนาขึ้นเองในประเทศจีนซึ่งมีกำลังขับสูงถึงประมาณ 13,200 กิโลกรัมทำให้สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ถึงแมค 2 หรือกว่านั้นและมีพิสัยการบินประมาณ 1,850 กิโลเมตรถ้าไม่ติดถังเชื้อเพลิงเสริม ส่วนรัศมีการรบจริงอยู่ที่ราว 550-700 กิโลเมตรขึ้นอยู่กับอาวุธและภารกิจที่บรรทุกสำหรับกองทัพอากาศไทยสมรรถนะเหล่านี้ถือว่าเพียงพอต่อการปฏิบัติการในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และยังเหมาะสมกับการปกป้องน่านฟ้าไทยรวมถึงการทำภารกิจสนับสนุนทางยุทธศาสตร์ในอนาคต อีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้ J10C น่าสนใจสำหรับประเทศไทยคือเรื่องราคา หากเปรียบเทียบกับ F16V รุ่นล่าสุดหรือแม้แต่ Gripen E F ของสวีเดนราคาของ J10C ถูกกว่ามากโดยมีการคาดการณ์ว่าราคาต่อลำอยู่ที่ราว 40-45 ล้านดอลลาร์ในขณะที่ Gripen E มีราคาใกล้เคียง 85 ล้านดอลลาร์และ F-35 นั้นสูงกว่า 100 ล้านดอลลาร์ขึ้นไปถ้ามองในมุมคุ้มค่า J10C ให้สมรรถนะในระดับที่ใกล้เคียงกับเครื่องบิน Generation 4.5 บวกของชาติตะวันตกแต่มีราคาที่ถูกกว่ามากเกือบครึ่งหนึ่งนี่คือเหตุผลหลักที่ทำให้หลายประเทศกำลังพิจารณาหรือแม้แต่จัดหา J10C เข้าประจำการไม่ว่าจะเป็นปากีสถานที่ใช้ชื่อว่า JF-17 Block III ซึ่งใช้ระบบใกล้เคียงกันหรือประเทศในเอเชียที่กำลังหันมามองทางเลือกจากจีนมากขึ้น สำหรับประเทศไทยการได้ J10C มาประจำการ 10 ลำในล็อตแรกนี้ถือเป็นการทดสอบความน่าเชื่อถือและความเข้ากันได้กับระบบอาวุธที่กองทัพอากาศไทยมีอยู่เดิม ปัจจุบันไทยใช้งานเครื่องบิน Gripen C B ที่มีสมรรถนะสูงมากเช่นกันและยังมี F-16A B ที่ผ่านการปรับปรุงมาหลายครั้ง การนำ J10C เข้ามาเสริมจึงเป็นเหมือนการเปิดประตูไปสู่ยุคใหม่ที่ไทยอาจจะเลือกหันไปพึ่งพาเทคโนโลยีจากจีนมากกว่าตะวันตก และถ้าหากผลการทดสอบเป็นที่น่าพอใจ ก็มีโอกาสสูงที่กองทัพอากาศไทยจะสั่งซื้อเพิ่มอีกจำนวนมากในอนาคต หลายคนอาจสงสัยว่าแล้วการบำรุงรักษาและค่าใช้จ่ายระยะยาวว่าจะเป็นอย่างไร ข้อเท็จจริงก็คือจีนมีนโยบายสนับสนุนประเทศคู่ค้าในด้านการถ่ายโอนเทคโนโลยีและการจัดหาชิ้นส่วนทดแทนที่มีราคาถูกกว่ามาตรฐานของอเมริกาหรือยุโรป ดังนั้นในแง่การซ่อมบำรุง J10C อาจจะมีความได้เปรียบมากกว่าโดยเฉพาะหากไทยมีความร่วมมือเชิงลึกกับจีนในการตั้งศูนย์ซ่อมบำรุงในประเทศ เรื่องที่หลายประเทศกังวลคือความน่าเชื่อถือของเครื่องยนต์จีน เนื่องจากก่อนหน้านี้มีเสียงวิจารณ์ว่าเครื่องยนต์ WS-10 มีอายุการใช้งานสั้นและยังไม่เสถียรเท่าของรัสเซียหรืออเมริกา แต่ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาจีนได้ปรับปรุงจน WS-10B และ WS-10C มีประสิทธิภาพที่ดีขึ้นอย่างมาก และปากีสถานเองก็ใช้งานได้จริงในเชิงรบโดยไม่มีปัญหาร้ายแรง ซึ่งกองทัพอากาศไทยก็คงจะจับตามองและทดสอบอย่างเข้มงวดเช่นกัน ในเชิงสมรรถนะทางการรบ J10C สามารถบรรทุกอาวุธได้มากถึง 11 จุดแขวนรองรับทั้งขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ ขีปนาวุธอากาศสู่พื้นและระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์หรือ GPS ซึ่งทำให้มันมีความยืดหยุ่นสูงในการปฏิบัติภารกิจ ไม่ว่าจะเป็นการสกัดกั้นทางอากาศ การโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดิน หรือการโจมตีเรือรบในทะเลจุดนี้ถือว่าเหมาะกับประเทศไทยที่ต้องรับมือทั้งภารกิจป้องกันน่านฟ้าและการคุ้มครองผลประโยชน์ทางทะเล เมื่อพูดถึงราคาและความคุ้มค่าเราต้องไม่ลืมว่าจีนอาจเสนอแพ็กเกจที่รวมถึงการฝึกนักบิน การจัดหาอาวุธครบชุดและแม้แต่การสนับสนุนด้านเทคนิคระยะยาว ซึ่งหากเปรียบกับการซื้อจากอเมริกาหรือยุโรป ที่นอกจากค่าตัวเครื่องแพงแล้ว ยังมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมอีกมหาศาล การตัดสินใจของกองทัพอากาศไทยจึงไม่ใช่เพียงเรื่องของสมรรถนะ แต่ยังเป็นเรื่องของงบประมาณและนโยบายต่างประเทศที่ต้องการสร้างสมดุลด้วย การเลือก J10C ยังสะท้อนให้เห็นถึงความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นขึ้นระหว่างไทยกับจีนในเชิงยุทธศาสตร์ นี่ไม่ใช่เพียงการซื้อขายอาวุธ แต่ยังเป็นการส่งสัญญาณทางการเมืองต่อภูมิภาคและต่อประเทศมหาอำนาจว่าไทยกำลังเปิดกว้างและพร้อมจะร่วมมือกับจีนมากขึ้นในด้านความมั่นคงทางทหาร ในแง่จิตวิทยาและการเมืองระหว่างประเทศ การที่ไทยได้รับเครื่องบิน J10C ฟรีหรือในราคาพิเศษถือเป็นการแสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นและความไว้เนื้อเชื่อใจจากจีน ซึ่งแน่นอนว่าจะทำให้ประเทศคู่แข่งในภูมิภาครวมทั้งสหรัฐอเมริกาต้องหันมาจับตามองอย่างใกล้ชิด เพราะการเปลี่ยนสมดุลเช่นนี้อาจมีผลต่อการจัดเรียงกำลังทางทหารในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทั้งหมด สุดท้ายนี้หากถามว่าการเลือก J10C ของกองทัพอากาศไทยเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องหรือไม่ คำตอบอาจต้องขึ้นอยู่กับการพิสูจน์ในสนามจริง แต่จากข้อมูลที่เรามีในตอนนี้ J10C ถือว่าเป็นทางเลือกที่คุ้มค่ามีสมรรถนะสูงทันสมัยและยังช่วยสร้างทางเลือกใหม่ให้ไทยไม่ต้องพึ่งพาชาติตะวันตกเพียงฝ่ายเดียว ถ้าไทยสามารถผสมผสานการใช้งาน J10C เข้ากับระบบที่มีอยู่ได้อย่างลงตัว ก็จะทำให้กองทัพอากาศไทยก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ที่มีศักยภาพและยืดหยุ่นมากยิ่งขึ้น ทั้งหมดนี้คือการรีวิวเชิงลึกของ J10C เครื่องบินขับไล่ที่กำลังเป็นหัวข้อร้อนแรงที่สุดในประเทศไทยและในภูมิภาคตอนนี้ สมรรถนะราคาความคุ้มค่าและความหมายเชิงยุทธศาสตร์เราคงต้องติดตามกันต่อไปว่ากองทัพอากาศไทยจะใช้โอกาสครั้งนี้อย่างไรในการสร้างพลังทางอากาศที่แข็งแกร่งขึ้น และในอนาคตเราอาจได้เห็น J10C จำนวนมากขึ้นบินอยู่บนท้องฟ้าของประเทศไทย เครื่องบินล่องหนในระดับหนึ่ง ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่เครื่องบินล่องหนเต็มรูปแบบเหมือน F-35 แต่ก็ถือว่าเป็นความก้าวหน้าที่สำคัญสำหรับกองทัพอากาศไทย เมื่อพูดถึงสมรรถนะ J10C ใช้เครื่องยนต์รุ่น WS-10B ที่พัฒนาขึ้นเองในประเทศจีนซึ่งมีกำลังขับสูงถึงประมาณ 13,200 กิโลกรัมทำให้สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ถึงแมค 2 หรือกว่านั้นและมีพิสัยการบินประมาณ 1,850 กิโลเมตรถ้าไม่ติดถังเชื้อเพลิงเสริม ส่วนรัศมีการรบจริงอยู่ที่ราว 550-700 กิโลเมตรขึ้นอยู่กับอาวุธและภารกิจที่บรรทุกสำหรับกองทัพอากาศไทยสมรรถนะเหล่านี้ถือว่าเพียงพอต่อการปฏิบัติการในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และยังเหมาะสมกับการปกป้องน่านฟ้าไทยรวมถึงการทำภารกิจสนับสนุนทางยุทธศาสตร์ในอนาคต อีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้ J10C น่าสนใจสำหรับประเทศไทยคือเรื่องราคา หากเปรียบเทียบกับ F-16V รุ่นล่าสุดหรือแม้แต่ Gripen E F ของสวีเดนราคาของ J10C ถูกกว่ามากโดยมีการคาดการณ์ว่าราคาต่อลำอยู่ที่ราว 40-45 ล้านดอลลาร์ในขณะที่ Gripen E มีราคาใกล้เคียง 85 ล้านดอลลาร์และ F-35 นั้นสูงกว่า 100 ล้านดอลลาร์ขึ้นไปถ้ามองในมุมคุ้มค่า J10C ให้สมรรถนะในระดับที่ใกล้เคียงกับเครื่องบิน Generation 4.5 บวกของชาติตะวันตกแต่มีราคาที่ถูกกว่ามากเกือบครึ่งหนึ่งนี่คือเหตุผลหลักที่ทำให้หลายประเทศกำลังพิจารณาหรือแม้แต่จัดหา J10C เข้าประจำการไม่ว่าจะเป็นปากีสถานที่ใช้ชื่อว่า JF-17 Block III ซึ่งใช้ระบบใกล้เคียงกันหรือประเทศในเอเชียที่กำลังหันมามองทางเลือกจากจีนมากขึ้น สำหรับประเทศไทยการได้ J10C มาประจำการ 10 ลำในล็อตแรกนี้ถือเป็นการทดสอบความน่าเชื่อถือและความเข้ากันได้กับระบบอาวุธที่กองทัพอากาศไทยมีอยู่เดิม ปัจจุบันไทยใช้งานเครื่องบิน Gripen C B ที่มีสมรรถนะสูงมากเช่นกันและยังมี F-16A B ที่ผ่านการปรับปรุงมาหลายครั้ง การนำ J10C เข้ามาเสริมจึงเป็นเหมือนการเปิดประตูไปสู่ยุคใหม่ที่ไทยอาจจะเลือกหันไปพึ่งพาเทคโนโลยีจากจีนมากกว่าตะวันตก และถ้าหากผลการทดสอบเป็นที่น่าพอใจ ก็มีโอกาสสูงที่กองทัพอากาศไทยจะสั่งซื้อเพิ่มอีกจำนวนมากในอนาคต หลายคนอาจสงสัยว่าแล้วการบำรุงรักษาและค่าใช้จ่ายระยะยาวว่าจะเป็นอย่างไร ข้อเท็จจริงก็คือจีนมีนโยบายสนับสนุนประเทศคู่ค้าในด้านการถ่ายโอนเทคโนโลยีและการจัดหาชิ้นส่วนทดแทนที่มีราคาถูกกว่ามาตรฐานของอเมริกาหรือยุโรป ดังนั้นในแง่การซ่อมบำรุง J10C อาจจะมีความได้เปรียบมากกว่าโดยเฉพาะหากไทยมีความร่วมมือเชิงลึกกับจีนในการตั้งศูนย์ซ่อมบำรุงในประเทศ เรื่องที่หลายประเทศ